ปัญหาหลักนักเตะผลัดกันเจ็บ ล่าสุดโซบอสไลเจ็บ พักหนึ่งเดือน อัปเดตอาการบาดเจ็บและนักเตะติดโทษแบน ลิเวอร์พูลได้คู่ต่อสู้ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ ห้า คือเซาท์แฮมป์ตัน มาพบข้อมูลข่าวสารได้ในช่องของเฮียอวยนะครับ แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับอ่าเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของเฮียในวันนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ ขอกำลังใจเป็นช่วยกันกดไลค์นะครับนะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะครับ คลิปใหม่ๆของเฮียนะฮะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับจะได้มีคนติดตามกันขึ้นเยอะๆนะครับเอาละเรามาพูดถึงนักเตะ ที่เพิ่งอ่าโห กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่าง กลับมาไม่ใช่ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่าง ที่กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างดีนะครับในนัดที่เจอกับเชลซีนะครับนั่นก็คือโดมินิกโซบอสไลนั่นเองนะครับ ก็มีอาการบาดเจ็บนะครับจากนัดที่เอาชนะเชลซีมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งนั่นแหละครับนะก็มีอาการตึงที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นต้นขาหลังต้นขานะก็หรือว่า hamstring นั่นแหละครับ ซึ่งก็เป็นอาการบาดเจ็บที่นักฟุตบอลของลิเวอร์พูล เป็นกันบ่อยมากนะฮะ <laughs> ก็ดูเหมือนทำท่าว่าในนัดที่เจอกับอาร์เซนอลก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากน่าจะพักได้สักหนึ่งนัดแล้วก็จะกลับมาได้ ประมาณนี้นะครับในตอนที่เจอร์เกนคล็อปให้สัมภาษณ์นะครับแต่แล้วนะครับเมื่อสแกนไปสแกนมานะครับล่าสุดเลยนะครับ กัปตันทีมชาติฮังการีนะครับก็ บาดเจ็บหนักกว่าเดิมนะครับนะ ก็ต้องพักถึง หนึ่งเดือนนะครับนะหรือว่าสี่สัปดาห์นั่นเองนะครับก็จะพลาดไปประมาณ เจ็ดถึงแปด แมตช์นั่นแหละครับ ซึ่ง ในเกมคาราบาวครับก็ ที่จะเจอกับเชลซีก็ไม่น่าจะได้ลงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้อง รอกันต่อไปนะครับสำหรับนักเตะที่บาดเจ็บนะฮะ โอ้ยตอนนี้ คนนู้น หายคนนี้เจ็บ เยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับตอนนี้ฟอร์มก็ นัดที่แล้วก็แพ้ให้กับทางด้านทางด้านอาร์เซนอลมาแบบ อ่าจะบอกว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อ๋อนักเตะที่กลับจะกลับมาได้เนี่ยก็ต้อง เค้นฟอร์มให้ให้ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอัปเดตนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ณตอนนี้ก็มีโมฮัมเหม็ดซาล่าห์นะครับ ปีกวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับซึ่งก็ น่าจะกลับมาได้ใน นัดหน้านะครับหรือว่า กลางประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า ประมาณนี้นะครับนะนัดที่เจอกับเบอร์ลี่นี้ไม่น่าจะทันนะครับ ก็น่าจะประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ดน่าจะกลับมาทันนะครับนะสำหรับโมฮัมเหม็ดซาล่าห์เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าโรงยิมนะครับเข้าไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ น่าจะกลับมาเรียกความฟิตแล้วก็ร่วมซ้อมกับทีมได้นะครับนะประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ ยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาเลยนะครับนั่นก็คือสเตฟานไบเซติกนะครับ กองกลาง ที่ดูเหมือนจะเป็นดาวรุ่งแล้วก็เป็นความหวังของเราคนหนึ่งเลยนะครับ นะตอนแรกนะฮะสาวกของเดอะคอปเนี่ยก็ดีอกดีใจกันใหญ่นะครับเพราะว่าสเตฟานไบเซติกเนี่ย ในช่วงเดือนกันยานะครับหายบาดเจ็บกลับมานะครับแล้วก็ ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปสองนัดนะครับแล้วสุดท้ายก็เจ็บซ้ำอีกนะครับ นะโอ้โหดวงแตกจริงๆต้องมาพักฟื้นร่างกายอีกทีนี้ก็ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับส่วนกำหนดการก็อย่าเพิ่งไปกำหนดละกันนะฮะ เออ ส่วนอีกคนหนึ่งเจลมาติบนะครับก็ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับบาดเจ็บ เอ็นหัวเข่านะครับแล้วก็ทำการผ่าตัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในเกม เออน่าจะเจ็บบาดเจ็บตั้งแต่เกมที่เจอกับฟูลแลมนะครับลงผิดจังหวะไปหน่อยนะฮะหัวเข่าบาดเจ็บแล้วก็น่าจะมี เอ่ออาการของ เอ็นนะครับ ขาดแล้วก็ซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กองกลางชาวแคเมรูนคนนี้ก็น่าจะ อืม จะได้ต่อสัญญากับเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าหมดสัญญากับเราในซีซั่นนี้ด้วยนะครับก็อายุอานามก็สามสิบสองปีแล้วนะครับก็น่าจะไม่ไม่ไม่ต่อสัญญา นะฮะเพราะว่า เจอร์เกนคล็อปก็ ไม่อยู่แล้วด้วยนะครับนะก็ อาจจะไม่ได้อยู่ในการทำทีมของโค้ชคนใหม่นะครับอย่างโจเอลมาติป อีกคนหนึ่งที่ไม่มีวี่แววแล้วก็ยังไม่มีกำหนดนั่นก็คือเบนโดกนะครับนะ ก็บาดเจ็บนะครับ หัวเข่าเหมือนกันนะฮะก็ผ่าตัดเรียบร้อยนะครับนะ เออก็ ต้องรอดูกันว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่เพราะก็ยังไม่มีกำหนดเหมือนกันเพราะว่าอย่างเบนโดกเนี่ยก็เป็นความหวังของเราคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะในการที่จะ มาทดแทนโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับที่มีข่าวในการย้ายทีมนะครับในช่วง ตลาดซัมเมอร์หรือว่าจบฤดูกาลนี้นะครับอ่าก็ช่วงซัมเมอร์นี่แหละ เพราะว่าก็ทางลีกซาอุสโมสรจากซาอุเนี่ยให้ความสนใจทั้งเอาอิติฮัดแล้วก็อัลฮิลาลนะครับอย่างที่เฮียรายงานไปเมื่อเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า อนาคตโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับของเราเนี่ยจะไปยังไงนะฮะแล้วก็เบนโดกเนี่ย จะกลับมาทดแทน ตำแหน่งนี้ได้หรือเปล่านะครับหรือว่า ถ้าขายโมซาร่าแล้วเราไปซื้อนักเตะคนอื่นมาใช้แทนเนี่ยเบนโดกจะยังอยู่กับทีมเราหรือเปล่านะฮะ ส่วนนักเตะที่หายมาแล้วนะครับก็ มีทั้งทางด้าน ออสตาซิมิกานะครับที่กระดูกไหปลาร้าหักนะครับในการที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับในการปะทะกับบูยาโกซาก้านั่นเองนะครับ ก็ กระแทกกันแล้วก็ ล้มลงไปแล้วก็เจอร์เกนคล็อปน่าจะหล่นมา ไปชนเจอร์เกนคล็อปแล้วก็ อาจจะมีการทับกันนะครับทำให้ไหปลาร้าหักก็ผ่าตัดเรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนัดที่จะเจอกับเบอร์ลี่ก็น่าจะกลับมาได้แต่ไม่รู้ว่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองหรือเปล่าแต่ก็น่าจะมีนะครับเพราะว่า เออ น่าจะอยู่ในชุดนี้แล้วนะนะน่าจะได้กลับมาแหละในในนัดที่เจอกับเบอร์ลี่นะ ส่วน นักเตะที่กลับมาอีกคนหนึ่งนั่นก็คือวาตารุเอนโดนะฮะที่กลับมาจากการรับใช้ชาตินะครับญี่ปุ่นนะฮะในศึกเอเชียนคัพนะครับ ที่ตกรอบไปแล้วแล้วก็กลับมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะฮะแล้วก็กลับมาร่วมซ้อมกับเพื่อนๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในวันที่จะเจอกับเบอร์ลี่ก็น่าจะ มีชื่อของเขาอยู่ในทีมด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้เป็นสิบเอ็ดตัวจริงหรือเปล่าก็ต้องไปรอลุ้นกันต่อไป แต่ถ้าให้เฮียคิดนะ ตอนนี้โซบอสไลน์ไม่อยู่นะครับแล้วถ้าเจ้าหนูคอนเนอร์บารี่นะครับ สภาพจิตใจพร้อมแล้วเนี่ยให้คอนเนอร์บารี่เล่นแบ็คขวาแล้วตรงกลางก็เป็น วาตารุเอนโดตรงซ้ายตรงด้านซ้ายนะครับเป็นเคอร์ติสโจหรือว่าเป็นแม็กอลิเตอร์ก็ได้นะครับแล้วก็ ดันเทรนต์ขึ้นไปเล่นเป็น กองกลางไปเลยก็น่าจะดีนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเจอร์เก้นคล็อปจะตัดสินใจอย่างไรนะครับในการเล่นกับเบอร์ลี่นะจะลอง แผนการใหม่ๆหรือเปล่านะฮะ ส่วนที่เราต้องขาดแน่ๆเลยนั่นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้นั่นเองนะครับซึ่ง เป็นอะไรที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็ช็อกไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าฟอร์มกำลังดีนะครับมาโดนแบนในนัดที่เราแพ้ให้กับทางด้านอาร์เซนอลนั่นเองนะครับไปโดนใบเหลืองใบที่สองนะครับ ซึ่งก็ น่ากังขาอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่า เราก็ดึงเราโดนยอมรับนะว่ามันดึงน่าจะโดนใบเหลืองอยู่แล้วแหละยังไงก็น่าจะโดนใบเหลืองแต่ว่ากาเบรียลของทางด้านอาร์เซนอลก็ดึงทางวัดทางด้านดาวิดนูเยสเหมือนกันแต่กลับไม่โดนนะฮะเออเพราะถ้าโดนก็ใบแดงเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นใบเหลืองที่สองเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้ว การที่จะขาดอิบราฮิมาโกนาเต้ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรแต่ว่าเราก็ยังมีตัวที่ทดแทนกันได้อย่างเจ้าหนูจาเรลควันซ่านะครับที่จะต้อง เอ่อทำหน้าที่แทนอิบราฮิมาโกนาเต้ในวันที่เจอกับเบอร์ลี่นะครับเพราะว่า ดูฟอร์มแล้วก็น่าจะเทียบเคียงกันได้อยู่นะครับเพราะว่ามีพี่ยักษ์ฟันไดก็อย่าเฟ้อฟ้ากันเหมือนในนัดที่เจอกับอาร์เซนอลกันแล้วกันนะฮะพี่พี่ยักษ์นะพี่ยักษ์ เอ้พี่ฟันไดอ่าประคองน้องด้วยแล้วกันนะครับไม่ใช่ให้น้องประคองเพื่อนไอ้ให้น้องประคองพี่นะครับนะ ในนัดที่เจอกับเบอร์ลี่ก็น่าจะเป็นจาเรลคอนซ่าแหละครับนะไม่น่าจะใช้โกเมสมายืนเซนเตอร์นะครับเพราะว่าโกเมสเนี่ยเล่นแบ็กซ้ายดีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องมีตัวแปรอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือคอนเนอร์แบดลี่นะครับในการที่จะกลับมาได้หรือเปล่าสภาพจิตใจดีหรือเปล่าหรือยังยังจะฝืนใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอยู่อยู่ไหม เพราะว่าวาตารุเอนโดกลับมาแล้ว แล้วก็ให้อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์วาตารุเอนโดแล้วก็ทางด้านกติโจนนะครับเล่นเป็นกองกลางนะครับ ส่วนด้านหน้าของเราก็ครบครันอยู่แล้วนะครับเนาะ นี่ก็คืออ่าเก็บตกนะครับในข่าวที่อัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะของเรานะครับ ส่วนค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีฟุตบอลนัดอ่า replay นะครับใน เอฟ เอ คัพนะครับก็เป็น ทางด้านสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะครับอ่าที่จะต้องมาเจอกับเรานะครับใน เอฟ เอ คัพรอบห้านะฮะ ก็เอาชนะวัตฟอร์ดไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับก็ต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งจะเตะกันในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ในเวลาตีสามนะฮะก็หลังจากเราชิงชนะเลิศกับเชลซีแล้วนะครับในฟุตบอลลีกคัพนะครับก็ พักแค่ สองวัน <laughs> ก็ต้องมาเตะ เอฟ เอ คัพรอบห้าอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง rotation นักเตะกันพอสมควรแล้วนะครับ ก็ถนอมพระวรกายกันหน่อยนะฮะนักเตะลิเวอร์พูลนะครับอ่า โอเคครับแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเมื่อคืนก็มีเดฟเบโพคาวของทางด้าน เยอรมันนะครับอ่า ว่าที่กุนซือใหม่ของเรานะครับซาบี้อลองโซนั่นเองนะครับเมื่อวานคุมทีมนะครับลงพบกับทางด้านสโมสรสตุตการ์ดนะครับก็เอาชนะสตุตการ์ดไปได้นะครับทั้งๆที่โดนนำไปก่อนด้วย โดนนำถึงสองครั้งนะครับแต่แล้วก็ไม่แพ้นะครับนะ ในฤดูกาลนี้นะครับซาบี้อลอนโซนะครับคุมเลเวอร์คูเซ่นไปแล้วสามสิบเกมนะครับ ชนะยี่สิบหกนะครับยังไม่แพ้ใครเลยเสมอไปสี่นะครับและที่สำคัญนะครับคุมลูกทีมได้ คุมลูกทีมเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะทำประตูคู่ต่อสู้ได้ถึงเก้าสิบประตูเลยนะครับ ก็ทีนี้ก็ต้องรอดูว่า เพื่อนๆคิดว่าเขาเหมาะที่จะเป็นตัวแทนของเจเกนคล็อปหรือเปล่านะครับไงก็คอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะครับนะนี่ก็เป็นข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในวันนี้นะครับส่วนวัน พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ฝากกด ติดตามนะครับช่องไว้ด้วยแล้วกันนะฮะจะได้ไม่พลาดกันจะได้ อ่าอยู่ด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เฮียขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ